อ่าก็กลับมาเนาะ เอ่อหลังจากไปซื้อของอยู่ของกิน จากนาทีวะสิบห้านาทีนี่แหละ มา เออเห็นเขาเจ้าออเดอร์ Starbucks อยู่เมืองไทยเนาะ น้ำส้มใส่กับเอสเปรสโซ่หนึ่งช็อตแต่ว่าข้าพเจ้ากินหลายปานนั้นบ่ได้เนาะหัวใจสั่นก็เลยสั่งมาครึ่งเอสเปรสโซ่กับ orange juice แต่มันเป็นแบบมี orange juice มีน้ำน้ำหมักเกี้ยง น้ำหมักอ่าม่วงแล้วก็น้ำหมักนัดปนกันก็ได้มา แล้วก็ซื้อแก้วน้ำพร้อมแก้วนี่ราคาสิบสองเหรียญเนาะ เอาตัวนี้ มีมีจอกอยู่งานแต่มันบ่ได้เป็นฝาอัดเนาะ มันเป็นแก้วแบบนี้ ได้อันนี้ออเดอร์มา ส่วนคุณสาก็ออเดอร์ what what you order honey from
Mocha Frappuccino.
Mocha cappuccino
Frappuccino.
อ่า frappuccino เอ้ย frappuccino ของเพิ่นตัวเย็นของเฮาเอาอันธรรมดาบ่เย็นบ่หนาวบ่หยัง <laughs> เอา energy เนาะอ่าแต่ว่าสิมาโซถงได้ถงจากแก๊สซื้อแว่นตาลดราคาซื้อเครื่องลดราคาก็เลยได้แถมมาเป็นถุงแถมมาสีขาวดำแบบนี้นี่เองเห็นปะเนาะโอ้โหเห็นบ่และสิมาโซว่าอยู่ในถุงหันมีหยังเกี่ยมหยังแน่ในการไปลอยน้ำเพราะว่าเราก็ต้องใส่ energy ได้ออกกำลังกายคือกันในการลอยน้ำเต้นเต้นเต้นสิโซให้เบิ่งว่าเขาเจ้าเกี่ยมอีหยังมาแน่ซื้ออีหยังมากินเนี่ยแดดเหลื่อมอะโวคาโด juice ดูดเอาเนาะบีบใส่ปากกลักง่ายกินสบาย มื้อเช้าก็กินแล้วล่ะ กินอาหารเช้ามาแล้วล่ะ แต่ว่ากะ เพื่อความหิวบังเอิญว่าหิว มีหยังแน่แอปเปิ้ลมี nut มีชีส ง่ายแพ็คสบาย อ่ามีหยังอีก คือว่าได้ซื้อน้ำหมัก น้ำหมักโม มื้อวานก็กินไปขวดหนึ่งคือว่าติดใจ มื้อนี้ก็เลยเอาอีก น้ำหมักโม เออ น้ำหมักโมโรงงานมีหยังอีก มีเครื่องแต่งหน้าได้แต่เราจะบ่โชว์เครื่องแต่งหน้าเนาะ อืม นี่ snack มักเป็นแบบนี้ มักเป็นแพ็คแบบนี้ หลายก่อน อ่า อันนี้กับแพ็คของ <laughs> มีเกอร์มีเกือบอีแตะนำสองคู่ คุณสากับข้าพเจ้า เออ เอาไว้บัดลงลอยน้ำเราก็เปลี่ยนเนาะ อยู่ในนี่มันใหม่บ่เป็นหยังเรายังบ่ทันได้ใส่จักเทื่อก็เลย เอามาใส่ป่นกันกับอาหารบ่เป็นหยังดอก เออ ยังบ่ได้โซอันหนึงเป็น nut ว่ะเป็น nut bar เด้เป็นมัก ถั่วดินเป็นแบบเป็นบา กินง่ายสบาย หิวก็แกะกินเลย แล้วก็น้ำมะพร้าว อยู่นี่น้ำมะพร้าวจะเป็นแบบนี้เนาะ น้ำมะพร้าวเป็นแบบน้ำมะพร้าวอีหลีนี่แหละ กินกับรสชาติจืดๆอีหยังนี่แหละ อ่าเบิ่งโซเฟอร์มื้อนี้คือเป็นจั่งใดบุ <laughs> Where's your sunglasses, honey? Why you don't Why you didn't put on it?
I took them off for a minute. Oh, excuse me.
Did you taste your coffee already?
Not yet.
Not yet. What's the taste? อากาศก็เย็นๆบ่แดดบ่ร้อน หนาว ข้าพเจ้านุ่งเสื้อสองตัวเลย แต่ก็เออสู้ไหวเนาะบ่ได้เป็นหยังปานใดอืม แต่ว่าเสียงคือเสียงคนเป็นหวัดแม่นบ่แน่เพราะว่าอากาศอยู่นี่เย็นแรงอากาศอยู่ยูทาห์จะเป็นแบบนี้อ่าปิดถุงก่อน เอาละแต่ว่าก็เครื่องก็มีชุดลอยน้ำแล้วก็มีเครื่องเปลี่ยน แต่ว่าบรรยากาศสิเป็นแนวใดแล้วสิถ่ายให้เบิ่งอีก โอเค บางเทื่อสิลงเป็นรูปภาพเนาะปนกับวิดีโอนำไปก่อนสำหรับ อี พี นี้สบายดี